สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปตลาดหนองแปบนะคะ ทางผ่านก็จะเป็นนะคะ เทศบาลตำบลอีสานค่ะ แล้วก็สถานีดับเพลิงนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก่อนจะถึงหนองแปบนะคะ จะมีสี่แยกไฟแดงนะคะ เลี้ยวซ้ายไปหมู่บ้านหนองตาดค่ะ อันนี้เป็นสถานีดับเพลิงนะคะ เป็นสี่แยกประกันสังคมบุรีรัมย์ค่ะ ไปค่ะ ไปตลาดหนองแปบกันค่ะ วันนี้ไปขายของกันนะคะ วันนี้วันอังคารค่ะ ตลาดหนองแปบวันมีวันอังคารนะคะ วันอังคารที่สี่นะคะ ทุกคนเดินเที่ยวอย่างปลอดภัยค่ะ สวมใส่แมสทุกครั้งที่เดินตลาดนะคะ ร้านต้นไม้ก็มีค่ะ ร้านค้าที่เป็นร้านอาหารนะคะ ต้องมีแผ่นพลาสติกกั้นหน้าร้าน มีตะกร้ารับเงินทอนเงินนะคะ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยค่ะ ทุกคนต้องเว้นระยะห่างนะคะ ในการเดินตลาดค่ะ อาหารอร่อยค่ะ หม่าล่าก็อร่อยนะคะ อาหารไทยปลาหมึกปิ้งค่ะ อันนี้จะเป็นร้านชุดชั้นในลุงทินนะคะ ต่อไปเป็นร้านชุดนอนของพัดเองค่ะ เสื้อผ้าใส่สบายค่ะ อันนี้เป็นร้านจักสานนะคะ ตลาดหนองแปบนะคะ ไก่อบโอ่งน่าทานมากเลยค่ะ กล้วยหอม กล้วยสุกน่าทานมากค่ะ ไม่แพงนะคะ ตลาดหนองแปบมีทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงสามารถมาเที่ยวได้นะคะ ทุกคนต้องสวมใส่แมสขณะเดินตลาดค่ะ วันนี้แม่ค้าน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าบางท่านหยุดเทศกาลปีใหม่อยู่เลยค่ะ ปลาทูมีทั้งปลาทูทอดแล้วปลาทูนึ่งนะคะ ประเทศไทยอบอุ่นค่ะ ไม่หนาวเหมือนเมืองนอกเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ ผักสดมากเลยค่ะ ตลาดที่นี่ไม่ไม่แพงนะคะ ผักไม่แพง ลูกชิ้นก็อร่อยค่ะ ขนมสายไหมก็มีค่ะ ป๊อปคอร์นก็มี บรรยากาศตลาดนัดประเทศไทยเรานะคะ ความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายค่ะ ปลาหมึกก็น่าทานนะคะ ซูชิก็มีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ วิถีชีวิตแบบไทยๆค่ะ อาหารพื้นบ้านก็มีนะคะ วันนี้แม่ค้ามาน้อยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆคน ร้านขนมจีนนั่งทานก็มีนะคะ หากท่านหากท่านใดสะดวกที่จะทานที่ตลาด บางท่านไม่สะดวกสามารถซื้อไปทานที่บ้านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ